ขนมพับพายที่คุณชอบค่ะ
คุณจำได้แล้วเหรอคุณมณี
จริงๆฉันจำคุณได้ตั้งแต่ ที่เราเจอกันครั้งที่แล้วแล้วค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันโกหกคุณ
ผมเข้าใจครับ คุณคงจะเกลียดผมมากสินะครับคุณมณี
ฉันยอมรับนะคะ ว่าฉันยังให้อภัยคุณไม่ได้ แต่ฉันก็พยายามอยู่ค่ะ ฉันตั้งใจ ที่จะให้อภัยคุณให้ได้ สักวันหนึ่ง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทำหน้าที่พ่อแล้วก็แม่ เพื่อลูกของเราค่ะ
เท่านี้ผมก็รู้สึกขอบคุณคุณมากคุณมณี ผมรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำผิดกับคุณและลูกเอาไว้มาก จนผมไม่รู้ว่าชีวิตนี้เนี่ย ผมจะชดใช้ให้พวกคุณได้หมดหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะผมคุณคงไม่เป็นแบบนี้ ผมขอโทษคุณ ผมขอโทษคุณจริงๆคุณมณี พี่เมย์เหมือนกันนะลูก พ่อต้องขอโทษด้วย พ่อรู้ว่าที่ผ่านมาพ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีสำหรับลูก
แค่พ่อคิดได้ ผมก็ไม่โกรธแล้วล่ะครับ
ผมรู้ว่า ครอบครัวของเราคง กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว แต่ผมดีใจนะครับ ผมดีใจมาก วันนี้ ที่ได้เห็นพวกเรา กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ผม ก็ตายตาหลับและไม่มีอะไรติดค้างครับ
ไม่เอาสิครับพ่อ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ดีนะครับ พ่อจะไปพูดแบบนั้นทำไม
พ่อดีใจนะลูก พ่อดีใจจริงๆ
ไว้วันหลังเนี่ย เรา มาเจอกันใหม่อีกสักครั้งนะครับผมมี คนสำคัญสองคนที่อยากจะแนะนำให้ทั้งคุณพ่อ และก็คุณแม่รู้จักด้วยครับ
แม่ขอเดานะว่า หนึ่งในนั้นต้องมี หนูครับด้วยใช่ไหมลูก หืม
อีกคนละ อีกคนนึงอ่ะ
ถ้าผมบอกเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีความสุขมากที่สุดเลยนะครับ